ถ้าฟุตบอลคือศาสตร์ของการสร้างปาฏิหาริย์เมสซี่ในปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง เนี่ยก็คือชายผู้เขียนคำนั้นด้วยปลายเท้าของเขาเอง ถ้านับในลาลิก้าเพียงอย่างเดียวนะครับเมสซี่ยิงไปได้ถึง ห้าสิบ ประตูครับมากที่สุดในประวัติศาสตร์ลีกสูงสุดของยุโรปในฤดูกาลเดียวครับและด้วยตำแหน่งการเล่นและลักษณะการเล่นของเมสซี่ในตอนนั้นนะครับเขาถูกนิยามว่าเขาคือเครื่องจักรทำประตูจากต่างดาวเลยทีเดียวแต่เขากลายเป็นเหมือน ดี เอ็น เอ ของสโมสรบาร์เซโลนานั่นเอง เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับโค้ชในตอนนั้นก็บอกว่าอย่าพยายามไปสอนเมสซี่เลย เพราะเขารู้ดีว่าทุกคนในสนามเนี่ยควรทำอะไร ด็อกบาร์นะครับก็บอกว่าเมสซี่ปีนั้นเนี่ยคือความเจ็บปวดที่สุดที่คุณทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากยืนดูเขายิงประตู เพื่อนๆหลายคนเนี่ยจะรู้จักลิโอเนลเมสซี่นะครับผมเขาคือสุดยอดนักเตะแห่งยุคคนหนึ่งแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะอยู่ช่วงปลายอาชีพแล้วก็ตามนะครับงานของเขาที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงหลายๆปีที่อยู่กับบาร์เซโลนาขึ้นมาเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าแล้วมันปีไหนล่ะที่เมสซี่เนี่ยเป็นปีที่เขาร่างทองที่สุดคลิปนี้มีคำตอบครับก่อนฟังอย่าลืมนะครับผมนี่เป็นรายการใหม่ของร่างทองนะครับก็ฝากกดติดตามกดหัวใจคลิปนี้กับเราด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะฮะและเพื่อนๆคนไหนครับอยากฟังช่วงร่างทองของนักเตะคนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาครับและคลิปนี้ของเมสซี่ไปฟังกันเลยครับว่ากันว่าตลอดอาชีพของเมสซี่นะครับผมตั้งแต่เขาเล่นฟุตบอลมานะครับมีฤดูกาลหนึ่งครับที่เขาถูกเข้าข่ายว่าเป็นนักเตะร่างทองจนได้รับฉายาว่าเป็นนักเตะต่างดาวครับนั่นคือช่วงปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง ครับว่ากันว่าในปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง นะครับมีคำนิยามนะครับบอกว่าถ้าฟุตบอลคือศาสตร์ของการสร้างปาฏิหาริย์เมสซี่ในปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง เนี่ยก็คือชายผู้เขียนคำนั้นด้วยปลายเท้าของเขาเองครับต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าเมสซี่เองเนี่ยเป็นเหมือนเด็กปั้นของสโมสรบาร์เซโลนามาตั้งแต่เด็กนะครับเป็นนักเตะที่บาร์เซโลนาเนี่ยยอมทุ่มทุนนะครับผมในการรักษาเรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมนกระดูกของเขาที่ผิดปกตินะครับผมแล้วก็เอามาเข้าอะคาเดมี่จนเขากลายเป็นนักเตะสำคัญของทีมพาทีมคว้าแชมป์มากมายครับมันก็เลยเกิดคำถามที่ว่าเอ๊ะทำไมชื่อของเมสซี่เนี่ยถึงเชื่อมโยงกับบาร์เซโลนาได้แนบแน่นกว่าใครนะครับผมซึ่งคำตอบก็คือเพราะเขาไม่ใช่แค่เล่นให้กับบาร์เซโลนาครับแต่เขากลายเป็นเหมือน ดี เอ็น เอ ของสโมสรบาร์เซโลนานั่นเองครับในช่วงปลายยุค สองพัน ถึงต้นยุค สองพันสิบ ครับโลกฟุตบอลเราเนี่ยได้เห็นทีมที่แทบจะไร้จุดอ่อนครับนั่นคือบาร์เซโลนาภายใต้การนำทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับแต่แม้ว่าในยุคนั้นบาร์เซโลนาจะมีระบบที่ล้ำยุคแค่ไหนนะครับก็ยังต้องการชายคนหนึ่งครับที่สามารถทำให้ระบบของเป๊ป กวาร์ดิโอลานั้นสมบูรณ์แบบครับและคนคนนั้นก็คือลิโอเนลเมสซี่นั่นเองครับเพราะนี่คือเด็กจากอาร์เจนตินครับผู้เติบโตมาจากลามาเซียและก้าวขึ้นมาเป็นหัวใจของระบบติกี้ตาก้าและกลายมาเป็นมากกว่านั้นครับในปีที่โลกต้องจารึกและทำไมต้องพูดถึงฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง คำตอบก็คือเพราะนี่มันคือฤดูกาลที่ลิโอเนลเมสซี่ครับได้แสดงผลงานระดับโลกครับว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นนักเตะที่อยู่ในเกรดเดียวกับนักฟุตบอลทั่วไปครับฤดูกาล สองพันสิ สองพันสิบสอง ครับไม่ใช่ปีที่เมสซี่นะฟอร์มดีเฉยๆนะครับแต่มันคือฤดูกาลที่เขาเนี่ยทำในสิ่งที่ไม่มีใครคิดว่ามนุษย์นักฟุตบอลคนหนึ่งจะทำได้ครับเขาทำไป เจ็ดสิบสาม ประตูจาก หกสิบ นัด และอีก ยี่สิบเก้า แอสซิสต์รวมทุกรายการครับนั่นหมายถึงว่าเขามีส่วนร่วมโดยตรงกับ หนึ่งร้อยสอง ประตูให้กับบาร์เซโลนาในฤดูกาลเดียว มีความเห็นจากแฟนบอลนะครับบอกว่าในปีนั้นนะครับถ้าคุณเป็นกองหลังในลาลิก้าปีนั้นเนี่ยแสดงว่าคุณเคยโดนเมสซี่เผาไปแล้วแน่นอนท่านนับในลาลิก้าเพียงอย่างเดียวนะครับเมสซี่ยิงไปได้ถึง ห้าสิบ ประตูครับมากที่สุดในประวัติศาสตร์ลีกสูงสุดของยุโรปในฤดูกาลเดียวครับและเขาเล่นในตำแหน่ง false nine หรือว่าหมายเลขสิบแห่งยุคใหม่ในตอนนั้นเนี่ยหลายคนถามนะครับว่าเฮ้ยเมสซี่มาเล่นตำแหน่งไหนวะกองหน้าปีกหรือ playmaker คำตอบก็คือเขาเล่นผสมหมดนะครับผมคือเป็นนักเตะที่ตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครเล่นครับและมันทำให้เขาได้สร้างตำแหน่งของตัวเองขึ้นมานั่นคือ false nine ในตอนนั้นเนี่ยระบบของเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับเมสซี่ไม่ได้เป็นปีกไม่ใช่เป็นหน้าเป้าเบอร์เก้าแต่เป็นอะไรบางอย่างที่เรียกว่าอยู่ตรงกลางระหว่างนั้นครับนั่นก็คือเขาเล่นเป็น false nine คือเป็นนักเตะที่เคลื่อนที่อิสระครับลงตามเพื่อเชื่อมเกมก็ได้พาบอลทะลุช่องก็ได้จ่าย killer pass ก็ได้และยิงเองได้ทุกระยะเขาไม่ต้องรอบอลครับแต่เขาสามารถสร้างเกมเองจากกลางสนามและเขาไม่ต้องหาตำแหน่งในกรอบครับเพราะเขาคือคนที่กำหนดว่าบอลเนี่ยมันจะไปถึงกรอบเมื่อไหร่และด้วยตำแหน่งการเล่นและลักษณะการเล่นของเมสซี่ในตอนนั้นนะครับเขาถูกนิยามว่าเขาคือเครื่องจักรทำประตูจากต่างดาวเลยทีเดียวและอะไรเลยครับที่ทำให้เมสซี่ในปีนั้นเนี่ยต่างจากนักเตะคนอื่นๆคำตอบก็คือความสามารถทางเทคนิคที่ซ้อนทับด้วยความเข้าใจเกมในระดับเหนือมนุษย์ของเมสซี่นั่นเองในช่วงปีนั้นครับเมสซี่เนี่ยคือความลงตัวระหว่างพรสวรรค์และความเข้าใจเกมรวมถึงจิตวิญญาณนักล่าที่ไม่รู้จักพอครับเขาเลี้ยงผ่าน สามสี่ คนแบบไม่เปลืองจังหวะและจ่ายบอลทะลุทะลวงเหมือนอ่านใจเพื่อนๆได้และเขาสามารถยิงประตูจากทุกมุมนะครับหรือในมุมที่แบบว่าทุกคนแทบไม่มีใครคิดว่าเขาจะยิงได้ชาบี้เฮอร์นันเดสนะครับกล่าวถึงเมสซี่ในตอนนั้นว่าเมสซี่เหมือนกับนักเตะที่เล่นด้วยเรดาร์ในหัวทุกการสัมผัสบอลมันคือการคำนวณแบบเรียลไทม์ยิ่งกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ซะอีกทีนี้ครับมาดูสถิติที่เป็นประวัติศาสตร์ในปีนั้นของลิโอเนลเมสซี่กันครับผมเขาทำ ห้าสิบ ประตูในลาลิก้าได้นะครับแล้วก็ สิบสี่ ประตูใน ucl สาม ประตูในโกปาเดเล สาม ประตูในซูเปอร์คัพ หนึ่ง ประตูในยูฟ่าซูเปอร์คัพ สอง ประตูในฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพรวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบสาม ประตูจาก หกสิบ เกม ซึ่งมันเป็น เจ็ดสิบสาม ประตูที่ใช้คำว่าดีมากไปไกลจนไม่มีใครตามทันในปีนั้น ทีนี้ครับในปีนั้นเนี่ยมันก็มีไฮไลท์ในการที่เมสซี่ลงสนามนะครับผมว่ามันมีเกมไหนที่ทำให้โลกรู้ว่าเนี่ยเมสซี่ร่างทองคำตอบก็คือเขายิง ห้า ประตูใส่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นใน ucl รอบ สิบหก ทีมปีนั้นครับและสร้างสถิตินักเตะคนแรกครับที่ยิง ห้า ลูกในเกม ucl เขายิงแฮตทริกใส่บาเลนเซีย มาลากา และโอซาซูน่าในลีก เขาทำประตูเหนือมนุษย์ในเกมกับแอตมาดริดที่เลี้ยงตัดเข้ากลางแล้วก็ปั่นเสาไกล แม้ว่าในปีนั้นครับเมสซี่เนี่ยจะพลาดแชมป์ลาลิก้าและ ucl ไปนะครับผมแต่ก็บาร์ซ่าก็ยังคว้าแชมป์โกปาเดเลยังคว้าแชมป์ซูเปอร์คัพสเปนยังคว้าแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพและก็ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพแม้ว่าในปีนั้นนะครับมันไม่ได้เป็นปีที่ดีที่สุดของบาร์เซโลนานะครับผมในยุคของเมสซี่แต่ว่าฟอร์มการเล่นของเมสซี่ในปีนั้นนะครับถูกระบุว่าเป็นปีที่ดีที่สุดในชีวิตของเมสซี่เลยทีเดียวทีนี้ครับมาฟังเสียงสะท้อนจากเพื่อนๆรอบตัวของเมสซี่กันบ้างครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับโค้ชในตอนนั้นก็บอกว่าอย่าพยายามไปสอนเมสซี่เลยเพราะเขารู้ดีว่าทุกคนในสนามเนี่ยควรทำอะไรด็อกบาร์นะครับก็บอกว่าเมสซี่ปีนั้นเนี่ยคือความเจ็บปวดที่สุดที่คุณทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากยืนดูเขายิงประตูทางด้านอิเนสตาเองนะครับก็บอกว่าไม่ต้องทำอะไรครับเราแค่ส่งบอลให้เขาและเมสซี่จะจัดการทุกอย่างให้เองอันนี้คือตัวอย่างนะครับผมสั้นๆของเพื่อนร่วมทีมหรือว่านักเตะคู่แข่งนะครับหรือว่าโค้ชที่อธิบายถึงเมสซี่ไว้นะครับผม สรุปก็คือฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง นะครับมันคือปีที่คำว่านักเตะจากต่างดาวไม่ได้เป็นฉายาเล่นๆอีกต่อไปครับสำหรับเมสซี่แต่มันคือสิ่งที่ทั้งโลกเห็นกับตาครับว่าปีนั้นเนี่ยเมสซี่คือผู้นำทางสถิติคือผู้นำทางสไตล์การเล่นและเป็นคนเดียวที่สามารถทำให้ ยี่สิบสอง คนในสนามเนี่ยดูเหมือนเป็นแค่ฉากประกอบในการลงเล่นของเขาครับสุดท้ายนะครับหลายคนอาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วมันจะมีนักเตะที่เหมือนเมสซี่เกิดขึ้นมาอีกไหมล่ะครับคำตอบก็คืออาจจะมีครับแต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีที่ใกล้เคียงครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าจะมีจริงๆเนี่ยผมมองว่าก็ลามินยามาลแต่ว่าสุดท้ายลามินยามาลเองก็ยังต้องพิสูจน์อีกเยอะครับว่าเขาจะยืนระยะได้อย่างเมสซี่หรือเปล่าและนี่คือเรื่องราวปีร่างทองของเมสซี่ครับที่เรานำมาเสนอให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากรู้นะครับว่านักเตะคนไหนมีปีร่างทองที่สุดของเขาอยู่ในช่วงปีไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับและเดี๋ยวจะไปหาข้อมูลมาทำคลิปแบบนี้ให้กับทุกคนได้ชมกันครับฟังจบแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับอย่าลืมกดหัวใจด้วยกดแชร์ด้วยนะครับผมฝากช่องร่างทองไว้ในหัวใจของทุกคนด้วยนะครับวันนี้ร่างทองต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ